สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม M.kluay Banana วันนี้ เราจะมาตกปลากันที่ตรงเนี้ย พอดีมีคนบอกให้มาลองตกดู แต่ว่าน้ำมันจะแห้งแล้ว ตรงนี้มันเป็นคลอง คลองเป็นคลองเก่ามาคลองตรงนี้แล้วก็น้ำไหลมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นวังเป็นสระ คือคลองก็จะผ่านตลอด แต่ตรงนี้จะเป็นร่องสระเขา แต่เป็นในที่เขา แต่น้ำมันดูเหมือนมันกำลังจะแห้งครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลองดู ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้ว ห้าโมงสิบนาที เรามีเวลาตก ได้สักพัก เดี๋ยวน่าจะค่ำ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน มาก็มาซะเย็นเลย โอ้โห มีสายเอ็นด้วยข้างบน แสดงว่ามีคนมาตกแล้วนี่ นี่หนอนที่เราใช้เป็นหนอนไข่ ตะกั่วสามกรัมตรงนี้ สาย พี อี ศูนย์จุดแปด เดี๋ยวเราลองดูกัน ตกนานไม่ได้เหมือนท่าทางฝนจะตกเลยครับท่านผู้ชม ว่าแล้วก็ลองก่อน หน่วงปรับไปที่สาม ฝนมาแล้ว ตายแล้ว ยังไม่กัดฟองฟอดสักที ค่อยๆต่อไป บางทีหมายเราก็ไม่รู้เขาเล่นมาไม่รู้กันเท่าไหร่แล้ว เพิ่งบอกมาให้เราตก อ้าวนี่กัดครับ อยู่เปล่า กัดละมุดอยู่ไหมครับท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ย อืมอุ้ยกระโดด กัดปั๊บโดดเลย ฮะอันนี้กัดของจริงครับท่านผู้ชม กัดอยู่เปล่า น่าจะอยู่นะผมว่าอุ๊ย อีกแล้ว เฮ้ย วันนี้วันพระ เราจะลองดู เป็นหางพิวครับท่านผู้ชม แต่จะไม่ใส่ตะกั่ว ลองมาหลายตัวแล้ว กัดครับ แต่ระแวงมาก นี่จะเอาตะกั่วออก ตีก็เป็นกิ่งไม้เลย มาสิ จุ๊บเข้าไปตรงนี้ท่านผู้ชม โอ้จุ๊บเข้าไปแล้วส่งสายไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาไหมอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม อืม เห็นไหม งัดติดต่อ ติดต่อ อยู่ปะ งัดเข้าง่ามต่อพอดีเลย ออกมาจากไม้ด้วย โอ้ ไม่พอกินครับ พอกินไหมไซส์เนี้ย หางผิวตัวนี้ ดูเข้าง่ามปากพอดีเลย ตูมแสดงว่าติดตะกั่วระแวง ระแวงมาก ปลาที่นี่ เฮ้ยตามมาตัวหนึ่ง ตามมาสิ วืด วืด ไม่ทันว่ายว่าย ไม้นี้ไม่น่าจะรอด แหวด อุ้ยกัดไปแล้วอยู่ไหมโอ้ย กัดไวเกิน สงสัยมันตกใจเสียงผม โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้ว ตอนนี้ห้าโมง ห้าโมงห้าสิบห้าเดี๋ยวจะกลับ เพราะว่าเดี๋ยวข้างหน้าเราก็จะมาลองใหม่ทีเนี้ย แต่เราจะลองมาตอนเช้าดู เพราะว่าตรงนี้ อันนี้เรามามันมันก็เย็นแล้ว แต่อยากจะลองมาตอนเช้าผมว่าน่าจะมันมันน่าจะมีตัวเยอะอยู่ แต่เป็นน่าจะเป็นตัวเล็ก หนอนที่เราที่ใช้ตกวันนี้ก็มีหนอนไข่หนอนไข่แล้วก็ หนอนหางพิ้วตัวนี้ที่ได้ตัวมา ตอนที่เราตกเราเป็น ไม่ได้ใช้ตะกั่วนะครับ เมื่อกี้เกี่ยวแต่หนอนแล้วก็ตีผิวน้ำเลย อันนี้สายช็อกหน้านี่เป็นสายฟูโลขนาดสิบปอนด์ตัวนี้ ต่อออกไปนี่ ประมาณห้าสิบเซนได้ แล้วก็สายในรอกก็จะเป็นขนาด ศูนย์จุดแปด ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใหม่ใน อี พี ต่อไป หมายน้ำแห้งๆนี้ โอเคครับท่านผู้ชมทริปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ